โอ้ แฮงเหลือๆ ครับ พุ้นน่ะ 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 ย่างมาปี้กับหลังครับ สุดยอดครับ ย่างสั้นนะครับ ว่างบ่ได้เลย ว่างแล้วไหลขึ้นครับ แต่ว่าก็ โอ้ คนขับฝีมือแฮงครับ บ่เบิ่งหยังดอก เบิ่งแต่สา 3 ไร่ เบิ่งแต่สา สวัสดีครับ นี่ก็ช่องพี่เล็กสายดัน มาเบิ่งเขาเฮ็ดอีหยังกันครับนี่ รถคูโบต้า ขนาด 8 ตันนี่ขุดสระ 3 ไร่ พี่น้องเบิ่งว่า โอ้ย สุดยอดเลยครับ เทปูนครับนี่ เทปูน เขาจะเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดเมืองใต้บาดาลวะนี่ อู้
เดี๋ยวแป๊บนึง มีท่อส่ง
<laughs> โอเค อันนี้เขาทำอะไรครับ
ไหน
นี่เลย
อ๋อ ไอ้ที่เป็นบ่อบำบัด
บ่อบำบัด
บ่อบำบัดไอ้พวกขี้ปลาขี้อะไรเนี่ย
อ๋อ ครับ มาเบิ่งครับ ทางลงรถคูโบต้าลงไปได้จังได๋สั้นๆ ครับนี่ ถือว่าสุดยอดอีหลีเลยครับนี่ สั้นขนาดนี้ลงไปได้จังได๋ เบิ่ง อู้ คนขับนี่อย่างฝีมือเลยครับ อู้ ถ้าเบิ่งตอนขึ้นครับ ลงมาก็มาติดสระน้ำอีก เอ้า แล้วต้องรอชมตอนนี้แหละครับ ตอนเขาจะขึ้นมา KX 080-3 ขนาด 8 ตันครับ น้อยๆ สิ 8 ตันเหมือนนี้นี่ หมดแล้ว อ้าว หมดแล้วครับ หมดแล้ว ถ้าเบิ่งเพิ่นจะขึ้นมาบ่ครับ แต่ว่ามันแฮงเลยครับ ความแฮงมันน่าสิขึ้นได้อะ แต่เบิ่ง ค้ำบึ๊บ หมุนโต ต้องลุ้นครับ โอ้ ล้างปุงกีครับ ล้างน้ำปูนออกครับเนี่ย โอ้ น่ะ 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 ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เจ้าคูโบต้าครับ เอา ใส่มือซอยครับ เออ คนขับนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ แต่สั้นเลยนี่ อ้าว กดซอยครับ แม่นบ่ ถ้าขับบ่ฝีมืออย่าหาเฮ็ดเด้อครับ ขวมเด้นี่แบบนี้ โอ้ 45 องศาเนาะ กะเอาดอกว่าครับ 45 นี่ จักแม่นบ่แม่น โอ้ แฮงเหลือๆ ครับ พุ้นน่ะ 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 ย่างมาปี้กับหลังครับ สุดยอดครับ อย่างสั้นนะครับ ว่างบ่ได้เลย ว่างแล้วไหลขึ้นครับ แต่ว่าก็ โอ้ คนขับฝีมือแฮงครับ บ่เบิ่งหยังดอก เบิ่งแต่สา 3 ไร่ เบิ่งแต่สา 3 ไร่ เอารถน้อยครับ เดี๋ยวผมไปเอาหกล้อมาใส่ดินกันครับ อีกเที่ยวหนึ่ง อีกเที่ยวหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ครับ หกล้อห่างๆ ครับ มาแล่น เปลี่ยนสไตล์บ้างครับ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยว ครับ เอาตักดินต่อครับ หลังจากไอ้เทปูนให้เขาแล้วครับ เอาไปอีกเที่ยวหนึ่งครับ แล่นไกลอยู่ครับ โอ้ย เอาซอยกันไปครับ การเฮ็ดงานลางเทื่อเฮาต้องซอยกันเนี่ย สุดยอดครับนี่ เฮ็ดงานนี่ไวครับ คิดเบิ่งแต่สา 3 ไร่นี่แหละ เอาคันน้อยคุณนะ เอา คนขับเนี่ย โอ้ บอกเลยสุดยอดเนี่ย ฝีมือดีดีครับ ลืมนับครับ จักกุ้งกีเนาะ ประมาณ 12 13 14 15 พุ้นแหล้วครับ กุ้งกีมันน้อย ผมมาแล้วจากงานเกี่ยวข้าวแล้วก็นี่แหละครับ หกล้อแมคโคร อันนี้มาแล่นหาวิชาครับ หาความรู้เพิ่มเติมไปคนเฮา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ